بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะ วันนี้หะดีษที่จะมานำเสนอจะพูดถึงความอ่อนโยนค่ะ ความอ่อนโยนนั้นเกิดขึ้นได้ทั้งกับคำพูด ความอ่อนโยนนั้นเกิดขึ้นได้กับทั้งสายตาและแม้กระทั่งกับการกระทำ เพราะถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราแสดงออกถึงความอ่อนโยน ความดีงามจะเกิดขึ้นกับเราค่ะ อันไอชะรอฎิยัลลอฮุอันฮา กอลัต อันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอละ อินนัรริฟกะลายะกูนุฟีชัยอินอิลลาซานะฮูวะลายุนซะอูมินชัยอินอิลลาชานะฮู รอวาฮุมุสลิม อีกรอบค่ะ อินนัรริฟกะลายะกูนุฟีชัยอินอิลลาซานะฮูวะลายุนซะอูมินชัยอินอิลลาชานะฮู รอวาฮุมุสลิม รายงานจากท่านหญิงไอชะรอฎิยัลลอฮุอันฮานะคะ ได้กล่าวว่าแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า ความอ่อนโยนนั้นจะไม่ถูกใส่ไว้ในสิ่งใด นอกจากจะทำให้สิ่งนั้นมีความสวยงาม และความอ่อนโยนก็จะไม่ถูกถอดออกจากสิ่งใด นอกจากจะทำให้สิ่งนั้นน่ารังเกียจค่ะ หะดีษบทนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะคะ จากตัวบทหะดีษที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ ทำให้รู้ว่าความอ่อนโยนนั้นจะสร้างความสวยงามให้กับคนที่ประดับประดาความอ่อนโยนไว้ในนั้น คนที่เป็นพ่อแม่ถ้าหากว่ามีความอ่อนโยน ก็จะได้รับความรักและการเชื่อใจและความเทิดทูนจากลูกๆ คนที่เป็นครูหากว่ามีความอ่อนโยน ก็จะได้รับความเชื่อใจจากนักเรียน ได้รับความรักและก็ได้รับความเคารพจากนักเรียนเช่นเดียวกันคนที่เป็นนายจ้างนะคะ ถ้าหากว่ามีความอ่อนโยน ก็จะได้รับความรักความเชื่อใจและก็ความซื่อสัตย์จากลูกน้อง และก็หากว่าคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ หากว่าเขามีความอ่อนโยนอยู่ในตัว สัตว์เลี้ยงของเขาก็จะเป็นที่ชื่นตาชื่นใจของเขา แล้วมันจะซื่อสัตย์จงรักภักดีกับเขานั่นเอง และเมื่อใดก็ตามที่ความอ่อนโยนถูกถอดออกจากใครก็ตาม ความอ่อนโยนถูกถอดจากพ่อแม่ พ่อแม่จะกลายเป็นคนที่เกรี้ยวกราดโหดร้ายน่ากลัว ความอ่อนโยนถูกถอดออกจากความเป็นครู ก็จะเต็มไปด้วยความฉุนเฉียว ความโมโห เด็กจะไม่ได้รับตัวอย่างที่ดีงาม ความอ่อนโยนถ้าถูกออกจากคนที่เป็นนายจ้างนะคะ ลูกน้องก็จะอยู่ด้วยความระมัดระวัง อยู่ด้วยความระหวาดระแวงค่ะ ไม่เกิดความสุขในการทำงาน เพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีความสุข และถ้าหากว่าความอ่อนโยนถูกถอดออกจากคนที่เป็น คนที่มีสัตว์เลี้ยง บรรดาสัตว์เลี้ยงทั้งหลายก็จะได้ความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน บางครั้งโมโหอะไรมาก็มาลงกับสัตว์เลี้ยง โมโหอะไรมาก็มาลงกับลูกน้อง โมโหอะไรมาก็มาลงกับลูกศิษย์ โมโหอะไรมาก็มาลงกับลูกๆ ดังนั้นค่ะ ถ้าหากว่าบุคคลเหล่านี้นะคะ ที่เป็นคนจะต้องดูแลเอาใจใส่คนอื่น เขาเป็นคนที่มีความอ่อนโยนอยู่ในหัวใจ คนที่อยู่ภายใต้การดูแลหรือรับผิดชอบของเขาก็จะได้รับความรัก ความอบอุ่นใจและความสวยงามก็จะเกิดขึ้น อีกครั้งนะคะ ความอ่อนโยนนั้นจะไม่ถูกใส่ไว้ในสิ่งใด นอกจากจะทำให้สิ่งนั้นเกิดความสวยงาม และความอ่อนโยนก็จะไม่ถูกถอดออกจากสิ่งใด นอกจากจะทำให้สิ่งนั้นน่ารังเกียจ ดังนั้นนะคะ พยายามบอกตัวเองว่า หากว่าจะต้องดูแลรับผิดชอบ หรือว่าจะต้องมีการช่วยเหลือดูแลใครก็ขอให้เต็มไปด้วยความอ่อนโยนค่ะ แม่ครัวมีความอ่อนโยน เด็กๆที่ได้ทานอาหารก็จะได้รับทานอาหารอย่างมีความสุข คนที่ทำอาหารให้คนในบ้านทานมีความอ่อนโยนมีความใส่ใจ อาหารแต่ละจานจะออกมาอย่างมีความสุขเช่นเดียวกัน จะเต็มไปด้วยความรักที่มันจะ อบอวลไปในอาหารเหล่านั้นนะคะ และทำให้ผู้ที่ทานเนี่ยสัมผัสได้ถึงความรักที่ส่งทอดต่อมาในจานนั้นๆ อันนี้เป็นความจริงค่ะ ดังนั้นนะคะ อยากให้พวกเราทุกคนให้ความสำคัญค่ะ พูดจาให้อ่อนโยน กิริยาให้อ่อนโยน สายตาให้อ่อนโยน แล้วเราจะได้รับความรักกลับมาอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์